แล้วตรงนี้นะฮะยังจะมีเถ้าสงครามอีกชิ้นหนึ่งนะครับ นี่เราอยู่ นี่นะครับสะพานเส้นสังเวยนะฮะลงมาด้านล่างนี้ก็หน้ากำแพงปราสาทโมนนะครับนี่บริเวณสามแยกตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่ามีแมงกิ้งขี้อยู่ตัวหนึ่งนะฮะเราจะเข้าไปนะครับแอบซุ่มมันนะฮะ แต่เราไม่ต้องการให้มันกลิ้งไปทางนู้นนะครับเดี๋ยวงานงอกนะเราจะต้องให้มันกลิ้งมาทางนี้นะครับ ไว้ไหนน้อง อ๋อเรียบร้อยนะ เถ้าสงครามยิงแรงนะครับนี่เรามาดูกันเลยนะฮะเถ้าสงครามยิงแรงนะฮะนี่ธนูเล็กและธนูยาวนะครับยิงแรงทักษะต่อสู้ของพลยิงนะฮะถือธนูหันเฉียงตั้งท่าเตรียมพร้อมดึงคันศรสุด ยิงลูกธนู ลูกธนูใหญ่นะฮะ ลูกธนูเสริมความแข็งแกร่งทะลวงการป้องกันนะฮะใช้กับเล็กและธนูยาวนะครับ
ง้าง ง้างนี่ง้างแบบนี้นะฮะ